สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ นิทานชาดก สำหรับคลิปนี้ ขอเสนอเรื่อง มูรณัจจชาดก ชาดก ว่าด้วยความ ไม่รู้จักละอายต่อบาป กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้วณเชตวันมหาวิหาร นครสาวัตถี ในสมัยพุทธกาล มีพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่ง เมื่ออดีต เคยมีภรรยามาแล้ว ครั้นภรรยาตายก็ออกบวช พื้นนิสัยของพระภิกษุรูปนี้ ตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นฆราวาส จัดเป็นคนประเภทหยิบยง เวลาเจองานหนักใจก็ไม่สู้เสียแล้ว อย่างที่มักเรียกว่าพวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ หรือ พวกเหลือการเบา ยิ่งกว่านั้นยังเป็นคนว่ายากสอนยาก เวลาถูกใครตักเตือนก็มักโกรธ แต่อย่างไรก็ตาม นิสัยที่เป็นส่วนดีก็ยังมีอยู่บ้าง คือมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา สนใจทำบุญให้ทานอยู่เสมอ เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงออกบวช แต่โดยนิสัยความ กลัวลำบากมาตั้งแต่ต้น ดังนั้น ก่อนบวชจึงได้จัดเตรียมเครื่องอำนวยความสะดวกสำหรับตนไว้อย่างพรักพร้อม คือจัดการสร้างกุฏิไว้อย่างดี มีโรงครัวและโรงอบสมุนไพรไว้ใช้เป็นการส่วนตัวโดยเฉพาะ สะสมของกินของใช้ เครื่องนุ่งห่มไว้มากมายหลายสำรับ มิหนำซ้ำ ยังเรียกคนรับใช้มาคอยปรนนิบัติเมื่อท่านบวชแล้วอีกด้วย เพื่อนภิกษุด้วยกัน เห็นท่านสะสมบริขารไว้มาก ผิดวิสัยสมณะ ซึ่งจำกัดให้มีเพียงอัฐบริขารเท่านั้น ก็พากันตำหนิ และตักเตือนแต่โดยดี แต่ท่านกลับโกรธและโต้เถียงไม่ลดละ พระภิกษุเหล่านั้นเห็นว่าถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไปก็จะเป็นตัว และนำความเสื่อมเสียมาสู่หมู่สงฆ์ จึงพากันฉุดรั้งตัวท่านไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาทรงซักถามได้ความโดยตลอดแล้วทรงตำหนิซ้ำอีก และตรัสเตือนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอมาบวชในศาสนาของเราแล้วเหตุไฉน จึงสะสมบริขารมากมายเช่นนี้เล่า ไม่เป็นการสมควรเลย พระภิกษุรูปนั้นได้ยินพระพุทธองค์ดำรัส แล้วแทนที่จะได้คิดกลับโกรธ พลุ่งพล่านขึ้นมาทันที พร้อมกับผุดลุกขึ้นยืน กระชากจีวรเครื่องนุ่งห่มออกจากตัวจนหมดสิ้น ยืนเปลือยกายอยู่ต่อหน้าพระบรมศาสดา ท่ามกลางหมู่สงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย พร้อมทั้งพูดด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่า ถ้าเช่นนั้นต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า จะอยู่ตัวเปล่าๆอย่างนี้แหละ คนทั้งหลายเห็นกิริยาหยาบคาย ที่พระภิกษุรูปนั้นแสดงต่อพระบรมศาสดา ก็โกรธแค้นพาการกล่าวคำบริพาทขึ้นด้วยความเกลียดชัง พระภิกษุผู้ไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่อาจทนสู้หน้าอยู่ได้ ก็สึกเสียในวันนั้น แล้วเดินเปลือยกายทูงทูงออกจากพระเชตวันมหาวิหารไป หลังจาก วันนั้นแล้วพระภิกษุทั้งหลายยังคงสนทนาติเตียนพระภิกษุผู้นั้นด้วยความสลดใจว่า ทำไมหนอคนเช่นนี้จึงยังคงมีอยู่ในโลก อุตส่าห์เกิดมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พบพระรัตนตรัยแล้วยังเจ้าอารมณ์ดื้อด้านหยาบคาย จะสะดุ้งกลัวต่อบาปแม้สักนิดก็ไม่มีต่อหน้าพระบรมศาสดาแท้ๆยังทำได้ถึงเพียงนี้ ขณะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมายังที่ประชุม ทรงถามเรื่องที่พระภิกษุกำลังสนทนากันอยู่ ครั้น ทรงทราบความแล้วจึงทรงระลึกชาติด้วย บุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุรูปนี้ไม่ใช่จะเสื่อมจากพระรัตนตรัยเฉพาะชาตินี้เท่านั้น แม้เมื่อชาติก่อนก็เคยเสื่อมจากลาภที่จะได้นางแก้ว เพราะขาดหิริโอตตัปปะเหมือนกัน แล้วพระพุทธองค์ทรงนำ โมรณจะชาดก ชาดกว่าด้วยความไม่รู้จักละอายต่อบาปมาตรัสเล่าดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อครั้งต้นๆกับ โลกนี้มีแต่ความร่มรื่น สวยสดงดงามอุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร หมู่สัตว์อยู่ร่วมกันอย่างเป็นหัวหน้าของสัตว์สี่เท้าทั้งหลาย ปลาอานนท์เป็นหัวหน้าของปลาทั้งหลาย และพญาหงส์เป็นหัวหน้าของ บรรดานกทั้งหลาย พญาหงส์ทองนั้นมีลูกสาวอยู่ตัวหนึ่ง รูปร่างและสีสันของนางสวยงามเป็นที่เลื่องลือ กิริยามารยาทอ่อนช้อย เรียบร้อยและสง่างามสมเป็นธิดาพญาหงส์ เมื่อนางเจริญวัยสมควรจะมีคู่ได้แล้ว พญาหงส์จึงประกาศป่าวร้องให้บรรดานกทั้งหลายมาประชุมกัน ยังลานอันร่มรื่นงดงามแห่งหนึ่งในป่า เพื่อให้นางเลือกคู่ครองตามใจชอบ บรรดานกหนุ่มๆทั้งหลายที่มาประชุมกันนั้น ต่างใฝ่ฝันที่จะได้ครองธิดาพญาหงส์แต่นางมีความพอใจนกยูงหนุ่มผู้สง่างามตัวหนึ่งจึงกล่าวกับบิดาว่า พ่อคะ นกยูงตัวนั้นดูงดงามเด่นเป็นสง่ายิ่งกว่านกใดๆ ลูกขอเลือกนกยูงตัวนั้นนะคะ เมื่อพญาหงส์ทราบเช่นนั้นจึงประกาศเรียกนกยูงหนุ่มออกมากลางลานประชุม นกเพื่อแสดงความยินดีด้วย นกยูงหนุ่มรู้สึกลำพองใจยิ่งนักจึงกล่าวว่าเพื่อนเอ๋ย เป็นธรรมดาที่ผู้มีความสง่างามอย่างเราจะเป็นที่หมายปองของสตรีทั้งหลาย แต่ความงามที่ท่านเห็นอยู่นี่ยังน้อยนักจงดูนี่สิ ว่าแล้ว นกยุงหนุ่มก็รำเพนหากลางปีกรำอยู่ท่ามกลางฝูงนกพญาหงส์ เห็นดังนั้นรู้สึกขัดเคืองใจยิ่งนัก นึกตำหนิว่านกยุงตัวนี้ขาดหิริ คือไม่มีความละอายใจแม้แต่น้อย ทั้งยังขาดโอตตัปปะ ไม่เกรงคำนินทา กล้าลำอวดตัวท่ามกลางที่ประชุมชนเช่นนั้น จึงกล่าวขึ้นว่า นี่แน่เจ้านกยุงเอ๋ย หลังของเจ้าก็งามสง่า ลำคอเป็นเงางามราวกับแก้วไพฑูรย์ หางก็ยาวตั้งวา แต่จะหาความละอายใจและสำรวมกายแม้สักนิดก็ไม่มี จึงได้มารำเพนหากลางปีกลำเช่นนี้ เราไม่ยกลูกสาวให้เจ้า พูดดังนั้นแล้วพญาหงส์ก็ประกาศยกธิดาของตนให้รู้สึกอับอายขายหน้ายิ่งนัก จึงบินหนีไปจากที่นั่นทันที เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส โมรณจชาดก ชาดกว่าด้วยความไม่รู้จักละอายต่อบาปจบลง และทรงตรัสต่อว่า นกยุงในครั้งนั้นได้มาเป็นพระภิกษุผู้ขาดความละอายรูปนี้ พญาหงส์ได้มาเป็นพระองค์เอง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ข้อคิดจากชาดกเรื่องนี้คือ หนึ่ง ผู้ใดที่รู้ตัวว่านิสัยไม่ดี เช่นเกียจคร้าน เห็นแก่ความสะดวกสบายเกินเหตุ ไม่ยอมรับระเบียบวินัย หรือมักแสดงกิริยาวาจาหยาบคายอยู่เสมอ ควรรีบปรับปรุงตัวเสียใหม่ เพื่อแก้นิสัยที่ไม่ดีให้หมดไป อย่าปล่อยให้เคยชิน มิฉะนั้นนิสัยดังกล่าวจะติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปด้วย สอง เมื่ออยู่ในที่ประชุมชนใดก็ตาม จะต้องสำรวมกิริยามารยาทให้เรียบร้อย ไม่แสดงท่าทีเย่อหยิ่งโอ้อวดเพราะจะเป็นที่รังเกียจแก่ผู้พบเห็น ผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ ย่อมได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ แม้ในหมู่คนที่เสมอกัน ก็ให้ความรักใคร่สนิทสนม สาม ผู้ที่ฝึกสมาธิอยู่สม่ำเสมอ จะมีความสำรวมกายวาจาใจ มี เพราะมีสติคอยกำกับการกระทำอยู่ ตลอดเวลา ผม ผู้พันสัปเหร่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญ ได้กรุณาแชร์ให้คนที่ท่านรักเพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะ ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ